มาต่อกันที่เรื่องของปัญหาหมอกควันในภาคเหนือนะครับขณะนี้คุณภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่ยังคงแย่ลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดวันนี้สามารถวัดค่าฝุ่นละอองได้สูงที่สุดในรอบ 7 ปีและก็มีประชาชนได้รับผลกระทบกันมากขึ้นขณะที่เรื่องของการแก้ไขปัญหาลักลอบเผาป่าก็ยังคงมีอุปสรรคอยู่ติดตามจากคุณประภาพันธ์ ล้อมศรีครับ
คลุมไปด้วยหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองหนาทึบอย่างเห็นได้ชัด ทัศนวิสัยอยู่ในขั้นเลวร้าย จากปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีความเข้มข้นสูง ล่าสุดวันนี้วัดได้เกือบ 300 ไมโครกรัม เกินค่ามาตรฐานเกือบ 3 เท่า สูงที่สุดในรอบ 7 ปี หลังจากที่เคยเกิดวิกฤตรุนแรงที่สุดในปี 2550 ด้วยปริมาณฝุ่นละอองสูงถึง 380 ไมโครกรัม หลายมาตรการที่จังหวัดนำออกมาใช้ตั้งแต่ขอความร่วมมือให้งดเผาจนถึงมาตรการทางกฎหมายแต่ยังพบการลักลอบเผาในหลายพื้นที่ มีป่าเสียหายแล้วกว่า 6,000 ไร่ ทำให้เกิดหมอกควันกระจายสะสมต่อเนื่องนานกว่า 1 สัปดาห์
9 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องของจุดฮอตสปอต เป็นที่ตัวเองแล้วก็ มีแรงเสริมจากเพื่อนบ้านเข้ามาอีกนะครับคิดว่าตอนนี้แทบทุกจังหวัดค่า PM10 กลับมาเกินเยอะๆกันเกือบทั้งนั้นเลยครับ
วิกฤตหมอกควันที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้แพทย์ระบุว่ามีผู้ได้รับผลกระทบเฉลี่ยสัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า 20,000 คนค่ะ ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่าปริมาณฝุ่นละอองที่เพิ่มขึ้นทุกๆ 10 ไมโครกรัม จะทำให้จำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นตาม โดยเฉพาะผู้ป่วย 4 กลุ่มโรค คือโรคระบบทางเดินหายใจ หัวใจและหลอดเลือด ผู้ป่วยโรคผิวหนังและโรคตา จะแสดงอาการกำเริบรุนแรงส่วนคนทั่วไปที่ไม่มีประวัติเจ็บป่วย มีแนวโน้มเสี่ยงที่จะเป็นโรคเรื้อรังจากฝุ่นละออง
อาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมเนี่ย เรามีประมาณ 21,000 คน พอช่วงอาทิตย์ที่2เนี่ยเป็น 23,000 เศษๆนิดๆหนึ่งเพราะฉะนั้นเริ่มเห็นชัดเจนว่าพอมาเป็นอาทิตย์ที่2เนี่ยจำนวนคนป่วยเริ่มมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเป็นรวมอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่3น่าจะมากขึ้นกว่านี้
ในภาวะวิกฤตหมอกควันรุนแรง จังหวัดเชียงใหม่ปรับแผนโดยสนธิกำลังเข้าพื้นที่เกิดไฟป่าซ้ำซาก เน้นภารกิจดับไฟป่า ค้นหาตัวผู้กระทำผิด ซึ่งแต่ละอำเภอขึ้นบัญชีดำชาวบ้านที่หาของป่า ล่าสัตว์ และเผาไร่เพื่อเตรียมพื้นที่เกษตรแล้วกว่าพันราย
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาแต่ดับอย่างเดียวนะครับไม่เคยจับตัวคนกระทำผิดได้เลยนะครับ มีการสนธิกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารป่าไม้ตำรวจอบทในท้องถิ่นนะครับคนดับก็ดับไปคนจับก็มีหน้าที่จับ
ขณะที่แพทย์ย้ำเตือนประชาชนป้องกันตนเองจากมลพิษ โดยงดออกกำลังกายกลางแจ้งทุกชนิด สวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกอาคาร
ตอนเช้าและเย็นยังเห็นคนออกกำลังกายอยู่ คนยังวิ่งอยู่และคนยังถีบจักรยานอยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องปรับวิธีการนะครับ ไปออกกำลังกายอย่างอื่น ซึ่งในอาคารจะปลอดภัยกว่า เพราะปริมาณฝุ่นยิ่งเราเหนื่อยมากเนี่ยฝุ่นที่สูดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายกับเรามากขึ้นนะครับ
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่าฝุ่นละอองและหมอกควันไฟป่าหนาทึบ จะยังคงปกคลุมต่อเนื่องจนถึงปลายสัปดาห์นี้ จากนั้นกระแสลมตะวันตกจะพัดเอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่ และสลายหมอกควันช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายลงไปบ้าง ประภาพลอมศรี สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน